สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณ จะมาดูลูกทำ ขนมครอฟเฟิลมินิครัวซองต์เป็นแป้งสำเร็จรูปซื้อมาจากแมคโคร ถุงนี้ก็20ชิ้นประมาณ200กว่าบาท อันนี้มันเป็นแป้งแช่แข็ง ก็จะเอาออกมาพักไว้ข้างนอก ก็ใช้อุณหภูมิห้อง จะใช้เวลา พักแป้งไว้ประมาณ2ชั่วโมง อันนี้แป้งก็ เริ่มพองตัวขึ้นมา อีกเท่าตัว จะใช้เวลาอบประมาณ2นาที ถ้าครบ2นาที ก็จะมาพัก ไว้พออุ่นก็จะมาแต่งหน้า อันนี้จะเริ่มอบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
โอเค กำลังน่ากิน
ครบ2นาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ
สวยงาม
หน้าตาแป้งสวยงามมาก ลูกก็เพิ่งทำครั้งแรก ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
สวยมาก
คราวนี้ก็จะเอา อบต่อไปอีก จนกว่าจะเสร็จเนาะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งหน้ากัน
นาทีใช้เวลาแค่2 นาที สีสันสวยงาม
อบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้ก็จะมาแต่งหน้า สวยงามมาก คราวนี้ก็จะมาแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ โรยด้วยอัลมอนด์ แล้วก็เอาช็อกโกแลตทับข้างบนอีกที แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย ใครจะแต่งหน้าด้วยอะไรก็ตามความชอบเลยนะคะ มันมีหลายอย่างเนาะที่ว่าเราจะใช้แต่งหน้า จะใช้ผลไม้สด สตรอเบอรี่ หรือกล้วย อะไรก็ได้ที่ เราชอบ อันนี้ก็จะมี2หน้า จะมี หน้าลูกเกด ด้วย เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ย่าน้องคุณก็ยังไม่ค่อยเก่งเนาะ เพราะว่าลูกก็เพิ่งเริ่มหัดทำ ย่าน้องคุณก็ <laughs> มาหัดทำกับลูก ครั้งแรกเลยที่ทำ แต่อร่อยนะคะเนี่ย ทำเสร็จแล้วอร่อยมาก ถ้าเรามีเครื่อง ลองไปซื้อมาทำเอง ที่บ้านได้เลย ไปซื้อเขาชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณ 35 บาทนะ ที่ ในหมู่บ้านขาย 3 ชิ้น100
อืม
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เหลืออีกหน้าหนึ่ง นี่ก็จะเป็นหน้าลูกเกด เกดเหลือง นี่นะคะ น่ากินไหมคะ เพื่อนๆ ลองทำได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ